ครับ แคว้นล้านนาโบราณนะมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ หันก่อ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ <coughs> โทษที ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ หมู่นี้เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ แต่สำเนียงก๋านอู้นั้นมันก็จะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ ทีนี้มันผ่านมาอยู่ 10 เจ้น 20 เจ้น 10 รุ่น 20 รุ่นแล้วนะครับ บ่าเดี่ยวนะ ป๋ายๆ แล้วมัน บ่าเดี่ยวมันเถิงป๋าย มันโฮะกั๋นไปหมดแล้วนะครับ บ่ฮู้สมปนเปกั๋นนะครับ ภาษาล้านนาของเฮานั้นมันก็ ส่วนใหญ่แล้วบ่าเดี่ยวนี้มันก็เขียนเหมือนๆ กั๋นนะครับ แต่มีบางกำนะครับ ตี้มันจะหันแตกต่างกั๋นไป ก็เขียนแตกต่างกั๋นไปนิดๆ นะครับ ก็เฮาจะไปฟั่งทึกทักว่าเต๊อะนะครับ ว่าอันกำนั้นเขียนผิดเขียนถูกนะครับ ก็เฮามาวิเคราะห์กั๋นต๋ามหลักภาษาล้านนากั๋นไปเลยนะครับ หันก่อ ก็ถ้ามันถูกหลักภาษาล้านนานะครับ หรือนะครับ หรือมีเอกสารสำคัญสำคัญนะ โบราณนะ ใบลานปั๊บสานะ ตี้มันเป๋นหลักฐานอย่างดีนะครับ ตี้คนเฒ่าเปิ้นเขียนไว้ เปียะไว้นะครับ ตั้งสมัย 300 400 ปี๋ตี้แล้วนะครับ หันก่อ ก็เอามาเอี่ยงเต๊ะกั๋นได้นะครับ ก็เฮาก็ว่ากั๋นไปนะครับ โยนๆ กั๋นไปนะครับ ภาษาล้านนาของเฮานะครับ ครับ วันนี้เฮาจะมาวิเคราะห์กำว่าจั๋นนะครับ พระจั๋นนะครับ จั๋น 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 เอาก็จั๋นกำเดียวนะ บ่ต้องพระนะครับ เอาจั๋นนะครับ จั๋นนี่ส่วนมากมันจะเป๋นไอ้ อันเป๋นกำบาลีเนาะครับ กำบาลีตี้เปิ้นเขียนกั๋นมานะครับ อย่างเอี้ยมันครับ ตั๋วจะนะครับ จะ เนี่ย จั๋น จั๋น อันตั๋วตะนะครับ เปิ้นเอามาซ้อนตังลุ่มนี่ จั๋นตะนะ หันก่อ เปิ้นฮ้องว่าจั๋นตะนะครับ อันนี้มันเป๋นบาลีเนาะครับ จั๋นตะ เนี่ย พระจั๋นนะ จั๋นตะนะ จั๋นตะ หันก่อ มันซ้อนบาลีหรอกครับเนี่ย ตั๋ว บ่ต้องมีไม้ซัดหรอกครับ มันก็ อันนี้เขียนเป๋นแบบบาลี บ่ต้องมีไม้ซัด มันก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่แล้วนะครับ มันก็บ่ต้องใส่หรือนะครับ ถ้าจะเอามาเป๋นภาษาจาวบ้านนะ เปิ้นบ่ออกเสียงตะนะครับ เปิ้นบ่ออกเสียงตะ เปิ้นก็ใส่ไอ้ละห้ามเข้าไป อันนี้เป๋นภาษาจาวบ้านนะครับ อาจจะใส่ไม้ซัดนะครับ หรือบ่ใส่ก็ได้ มันก็จั๋นเหมือนกั๋นครับ จั๋นตะ หันก่อ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ ไม้ซัดเนี่ยนะครับ ครับ ถ้าบ่ใส่มันก็กึ่งๆ บาลีนะครับ ถ้าใส่มันก็เป๋นภาษาจาวบ้านนะ บาลีมาเป๋นภาษาจาวบ้าน ก็เอา สุดแล้วแต่ท่านชอบนะครับ หันก่อ เอาจั๋นนะครับ เอาจั๋น ออกเสียงจัตวานะ จั๋นนะครับ แต่บางครั้งมันก็ คนก็เปิ้นก็นิยม นิยมเอาภาษาสันสกฤตนะครับ มาเขียนตวยครับ มันจันตะละนะครับ จันตะละ มันเป๋นจันตะละนะครับ หันก่อ จัน ความจริงมันจันตะนะครับ มันก็เพิ่มตั๋วละขึ้นมาตั๋วนะครับ หันก่อ เป๋นจันตะละนะครับ มันจันตะละ ครับ เป๋นจันตะละ มันก็เลยเอาเป๋นละโฮงอย่างอี้นะ หันก่อ เป๋นละโฮงอย่างอี้ เอาตะมาซ้อนตังลุ่มนี่อยู่ดีนะครับ ก็จันตะละนะครับ อันนี้มันจันตะละนะครับ มันก็ใส่ละห้ามตั๋วตะละนี่นะฮะ ตั๋วตะละนี่ หันก่อ มันก็ออกเสียงกำว่าจั๋นนะครับ หันก่อ หรือจะใส่ไม้ซัดตวยก็สุดแล้วแต่นะ แล้วสุดแล้วแต่ชอบนะ จะใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ได้ทั้งสองอย่างนะ โอเคนะครับ หันก่อ เฮามาได้สองกำแล้วนะครับ อันนี้มันจันตะนะครับ จันตะ แล้วก็ใส่ละห้ามตั๋วตะนี่ ก็เป๋นจั๋นนะครับ อันนี้มันจันตะละนะครับ จันตะละนะครับ แหม แบบสันสกฤตนะฮะ เปิ้นเขียนกั๋นอย่างอี้ มันก็เอาแผงออกมา มันก็เลยเป๋นเอาละห้ามไว้เหียนะครับ ไอ้ตะละเนี่ยนะครับ ก็เป๋นจั๋นเหมือนกั๋นนะครับ ไอ้สองตั๋วนี้มันก็ยวนๆ กั๋นนะครับ มันก็คือจั๋นนั่นนะครับ เอาละ มันก็บ่ยากนะครับ สรุปแล้วก็เขียนได้สองแบบนี้นะ หรือจะไอ้สองแบบนี้จะใส่ไม้ซัดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มันก็บ่ยากนะครับ ภาษาล้านนานะ มันจะยุ่งยากต๋อนตี้ว่าเฮาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ก็มันยากต๋อนนี้แหละครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮาเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ คนตี้เปิ้นเฮียนฮู้มันมีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้น่ะ มันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก๋านตี้จะเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย เฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงเอานะครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน่อย คือภาษาไตนะ มันเกิดมาจากป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นแล้วครับ ผมเองเนี่ย ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยน่ะมาสะกดเขียนภาษาล้านนา หรือเปิ้นตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ กระทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนั้นเปิ้นจะเอาไว้บันทึกนะครับ เอกสารสำคัญสำคัญ หรือหลักศิลาจารึกในโบราณนั่นนะครับ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ย อักษรไทยเนี่ยมาเทียบเอาทุกอักขระล้านนานะครับ ทุกไม้ทุกเครื่องหมายนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้อะหยังสะปะสะเปด เอามาหมดนะครับ เปิ้นเทียบเอาหมดนะครับ อันนี้เฮาบ่เถิงขั้นนั้นนะครับ เฮาบ่ยุ่งนะครับ เฮาเอาแค่แบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองนั่นนะครับ เปิ้นบอกไว้ว่านะครับ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบเพื่อเป๋นอักขระล้านนานี่นะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้หรือสระของไทยของล้านนาเนี่ย มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น หรือว่ามันบ่เหมือนกั๋นนั่นแหละครับ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์หื้อมันหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ ได้นะครับ แต่เวลาอ่านนั่นน่ะ ท่านจะต้องนึกว่า ไอ้ตี้หันๆ นั้นมันคืออักขระล้านนานะครับ หันก่อ มันอย่างเงี้ย คนทั่วไปบ่สามารถอ่านได้นะครับ คนทั่วไปจะต้องอ่านแบบตี้สองปู๊นนะครับ แบบตี้สามปู๊นนะครับ โทษที อ่านแบบตี้สอง หันก่อ อย่างเฮามาดูก่อนนะ อันเนี้ย หันก่อ อย่างเช่นตั๋วเนี้ย หันก่อ ท่านเห็นว่าเป๋นตั๋วจอจานเนาะครับ หันก่อ แต่เวลาอ่านนะครับ อ่านในภาษาปริวรรตแบบตี้สอง ท่านต้องนึกว่าไอ้ตั๋วนี้มันเป๋นตั๋วจะนะครับ หันก่อ <laughs> อย่างเงี้ย คนทั่วไปถึงบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ หันก่อ อย่างเงี้ย เอามาเทียบเลยนะครับ เอาตั๋วจอจานเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วจะนี่ครับ ตั๋วนะนะครับ ตั๋วนะ ตั๋วนะ ตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะ ทอทหารเนี่ย การันต์นะครับ การันต์ หันก่อ การันต์ หันก่อ อันนี้มันเขียนกึ่งๆ บาลีนะครับ กึ่งๆ จาวบ้าน จาวบ้านมีเนี่ย ละห้ามเป๋นจาวบ้านนะ กึ่งๆ บาลีก็ บาลีเปิ้นมีไม้ซัดอยู่ตางบนนี่แล้ว เปิ้นซ่อนรูปนะ ไม้ซัดซ่อนรูปอยู่ตางบนนั่นน่ะ ก็ใส่ไม้ซัดตางบนเนี่ยนะครับ บูรณะกำศัพท์มันเนี่ยนะครับ อันนี้อ่านว่าจั๋นนะครับ บ่ใจ้จันนะครับ <laughs> เนี่ยหันก่อ คนทั่วไปมาอ่านว่าจันเนี่ย มันจะผิดสำเนียงนะครับ มันต้องออกเสียงจัตวานะครับ จั๋นนะครับ ต๋ามสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ เปิ้นออกเสียงว่าจั๋นนะครับ <laughs> เสียงจัตวายาวๆ แล้วก็จั๋น อันถ้าเป๋นไตลื้อนะครับ ตังลำปาง ตังพะเยา แป้ น่านเนี่ย เปิ้นจะเสียงจัตวาก็จริงนะครับ แต่เปิ้นจะม้วนขึ้นไปตังบนปู๊นน่ะ จั๋น <laughs> มันสั้นเลยนะครับ จั๋น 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 <laughs> มันขึ้นไปตังบนปู๊นนะครับ <laughs> ก็อย่างเอี้ยนะครับ มันสำเนียงมันก็แต่ละสำเนียงเผ่าพันธุ์มันก็เป๋นจานี้นะครับ อันตั๋วตี้สองนะครับ อันนี้มันจั๋นตะละนะครับ เอาตั๋วจอจานมาเทียบตั๋วจั๋นและตั๋วนะนะครับ ตะละนะครับ ตะละก็คือทอทหารนะ ตั๋วตะเนี่ย เอาทอทหาร ตั๋วละก็ละโฮงก็รอเรือนะครับ ไม้การันต์นะครับ ไม้ละห้ามเนี่ยก็ใส่ไม้การันต์นะครับ ไม้ซัดอยู่ตางบนเนี่ยนะ เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตางบนเนี่ย มันก็ได้แล้วนะ หันก่อ ก็อันนี้มันก็อ่านว่าจั๋น <laughs> มันก็เหมือนกั๋นนะ ก็อาจจะจันตะหรือจันตะละ ก็สุดแล้วแต่ท่านชอบนะครับ อันนี้มันก็อ่านว่าจั๋นนะครับ บ่ใจ้จันนะครับ อ่านเนี่ยหันก่อ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปจะต้องไปอ่านแบบตี้สามปู้นนะครับ แบบตี้สามปู้นนะ คือแบบตี้สามนั่นละ หลักก๋านเปิ้นบอกมีอยู่ว่านะครับ มาฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบนปู้นน่ะ เปิ้นอู้ออกมาจาใดนะครับ เปล่งเสียงออกมาจาใดก็ฟังหลับต๋านะครับ ฟังเปิ้นว่ามาจาใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ ฟังเลยนะครับ จั๋น อันจั๋น อันจั๋น อันจั๋นไทยอะ จั๋นไทย พวกอย่างเงี้ยนะ อันนี้หันก่อ จั๋นตะละเนี่ย จั๋นไทย จั๋นทะละ บ่ใจ้ตะละนะ ทะละ แต่ไทยเปิ้นอ่านออกเสียงสามัญ หันก่อ จันน่ะ จัน หันก่อ จะหื้อมันจั๋นได้นะครับ หื้อมันจั๋นก็ใส่ไม้จัตวาปู้นก็ เนี่ย จั๋น <laughs> ได้เลยหันก่อ เสียงออกจัตวาแล้ว จั๋น หันก่อ จั๋น หันก่อ ก็จั๋นนั่นนะครับ อันตั๋วตี้สองนะ จั๋น จั๋นไทย จั๋นตะละ หันก่อ จั๋น จั๋น จั๋นก็ใส่ไม้จัตวาปู้น หันก่อ ก็ได้เลย หันก่อ ง่ายกว่าครับ แบบตี้สามเนี่ย หันก่อ เฮาฟังเอานะครับ ฟังเอาเสียงภาษาล้านนาเปิ้นว่าจะใด เอาภาษาไทยเขียนไปงั้นนะครับ อันเสียงมันจะออกแบบไหน เฮาก็ผันเอานะครับ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี จัตวาก็ว่ากั๋นไปนะครับ บางครั้งมันจะผิดเพี้ยนหลักภาษาไทยอย่างนิดๆ หน่อยๆ ก๋านใส่ไม้มันก็ เฮาก็บ่ถือนะครับ บ่ถือ เอาหื้อมันได้ต๋ามเสียงภาษาล้านนาก็แล้วกั๋นนะครับ จั๋น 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 จั๋นนะครับ อ่านแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองเปิ้นก็อ่านต๋ามหลักภาษาล้านนา มันตั๋วจะนะครับ แหม ไม้ซัดนะแม่ ตั๋วนะ ตั๋วตะ ไม้ขอ ไม้ละห้ามนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วละนะ ตั๋วละห้าม หันก่อ มันก็อย่างอี้นะครับ เปิ้นก็ต้องเป๋นคนเฮียนภาษาล้านนามานะครับ ต้องอ่านว่าจั๋น อันนี้ก็จั๋น <laughs> หันก่อ อันภาษาล้านนาของเปิ้นก็ หันก่อ ผมก็อธิบายไว้เบื้องต้นแล้ว มันก็เขียนได้อยู่สองแบบอย่างอี้นะครับ หรือท่านจะใส่ไม้ซัดตวยก็มันก็เป๋นสี่แบบนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะเขียนแบบใดก็เอาไปพิจารณากั๋นเองนะครับ ท่านจะเขียนอย่างใดนะครับ มันก็เขียนได้กั๋นทั้งนั้น ก็หันคนทั่วไปมันก็เขียนสองแบบเต้าเอี้ยนะครับ หันก่อ ก็ครับ เอาไปพิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ